ทีนี้เดี๋ยวครูจะสรุปให้อีกทีนึงก็แล้วกันนะคะว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนนะบอสพิวก็กินแบบต้มนั่นแหละค่ะต้มแบบแบบเหมือนคนเหมือนยาหม้อเอาพูดตรงๆว่าเรียกว่ายาหม้อก็ได้นะคะแต่ทีนี้มันยุ่งยากเนาะมันวุ่นวายเนาะแล้วก็โดสมันไม่ได้ทีนี้เราก็เลยปรับปรับจากยาหม้อค่ะนำสูตรยาหม้อค่ะไปปรับกับคุณหมอนะคะซึ่งตอนแรกคุณหมอบอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะมันเก้าชนิดแล้วโดสมันแรง มันจะมีสมุนไพรหลายตัวเลยเนาะที่ฤทธิ์มันค่อนข้างแรงไม่สามารถไปร่วมกันได้แต่ครูมีความเชื่อมั่นว่ามันได้เพราะว่า คือเราต้องรู้ว่าอะไรที่มาดับมันได้แล้วไอ้ตัวที่มาดับอ่ะมันต้องดี ไม่ใช่ดับแล้วตัวนั้นเป็นโทษมันทำให้ครูไปศึกษาถึงสมุนไพรจีนทีนี้ครูจึงไปได้รู้จักคุณหมอท่านหนึ่งนะคะเป็นคุณหมอที่ดังมากดังมากใน Facebook ดังมากใน Google ดังมากค่ะเอาเป็นว่าดังมากแล้วมีสถาน เหมือนสถานบำบัดสถานช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ครูก็ได้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้วครูก็ไปศึกษาจากเขานี่แหละ จากจากอันเนี้ยแล้วก็สอบถามแล้วก็พูดคุยครูก็เลยได้รู้ว่าสมุนไพรที่ดีต้องมีสี่ตำรับ มีอ่าสมุนไพรสมุนไพรหลักสมุนไพรรองสมุนไพรชี้เป้าสมุนไพรต้านพิษ ต้องมีสี่ตำรับเท่านั้นสมุนไพรอ่ะจึงจะสามารถไม่เป็นพิษเป็นภัยไม่ไปตกค้างส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย เราก็เลยไปศึกษาว่าแล้วสมุนไพรหลักคืออะไรรองคืออะไร ชี้เป้าคืออะไรต้านพิษคืออะไรเราต้องไปศึกษาว่าสี่กลุ่มเนี้ยมันคืออะไรแล้วมันอยู่ในสมุนไพรเราไหม พอเราไปศึกษาจริงๆเราเลยรู้เลยว่าอะไรที่มันเกินไปแล้วอะไรที่มันน้อยไปอะไรที่เราขาดแล้วอะไรที่เราเกินอันไหนที่เราเกินเราเอาออกอันไหนที่เราขาดเราไปเอามาใส่ แล้วทำให้มันเป็นสี่ตำรับให้ได้นั่นเป็นสูตรที่กว่าเราจะได้มาภายในหนึ่งปีอะเราก็คิดค้นว่า คือเราอะเป็นคนคิดค้นเองหาเองนะคะแล้วเราจึงถือสูตรที่เราได้เนี่ยคือเราปรับเองหมดเลยแล้วเราจึงถือสูตรเนี้ยไปให้กับคุณหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ใหญ่เหมือนกันเนาะชื่อชื่อดังมาก ที่เขาดูแลให้เราอะค่ะเขายังอึ้งกับเราว่าเราคิดได้ยังไงเขายังอึ้งกับเราว่าเราคิดค้นมาได้ยังไง เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรไทยทั้งหมดแล้วเป็นสมุนไพรบ้านเราไม่ใช่สมุนไพรจีนผสมเลยซึ่งเป็นไปได้ยากมากที่มันจะมีสี่ตำรับ สมุนไพรไทยอะค่ะยากมากเปอร์เซ็นต์ที่จะหาได้สี่ตำรับคุณจะต้องเอาสมุนไพรจีนมาผสม มันถึงจะได้สี่ตำรับคุณจะต้องนู่นนี่นั่นแต่ครูมีความรู้สึกว่า มันอยู่ที่เราคิดค้นมันอยู่ที่เราคิดมันอยู่ที่ความคิดเราอะไรอย่างเงี้ย ว่า
พี่นุชพูดให้เหมือน